สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับรายการ HLKER นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Craft Fighter นะครับ มา Play Start นี่ก็หลังจาก อัพคลิปไปหนึ่งคลิปแล้ว เป็น YouTube Partner ก็อยากอัพคลิปครับ ไม่รู้เป็นไรครับ มาแล้วก็มา อยู่กับเกม Craft Fighter นะ ผมยังเล่นอยู่เลย <laughs> มานะครับ ก็นะครับ ก็P1ก็ครับ ก็กดครับ ZQSD ครับ HJ คือการโจมตีกับอะไรเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่ง โหมดแรกกับคือเล่นตั้งแต่ Peaceful เลยดีกว่ามา นี่ครับ
Round one, ready, fight!
มาครับ กดเทสเพื่อเป็นการโจมตีครับ นี่ก็ชนะได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ
Round two, ready, fight!
เดี๋ยวผมทำต่อจน ไอ้นี่เลยดีกว่า hardcore นะครับก็ชนะ
Win.
อย่างไม่ได้สงสัย <laughs> ยังไม่ต้องสงสัยเอาสงสัยก็บ้าครับ งั้นก็ขอจบการแคสเพียงนี้ไปก่อนนะครับ บานเจ๊ครับบานตูดนะครับถุยครับ บ้าน